สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน ผู้ล่อเบิงผู้ถาเบิง ลาวประตูชัยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วัน ที่ สิบเอ็ดเด้อเด้อพี่น้องเด้อ ที่สิบเอ็ดตอนเย็น ลาวประตูชัย ก็ผ่านไปแล้วเนาะมื้อเช้านี่ของมื้อเช้านี่ผ่านไปแล้ว ก็มี มีเข่าตัวจอมีแตกพินตอกมี มีแตก เราก็รุดหน้ารุดหลัง มีแตก ของ ลาวสันติภาพแตกหนึ่งเก้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อตัวจอ แต่ว่า ตัววิ่งหลุดพี่น้องแต่ว่าเข่าตัวเข่าตัวจอ สิบเก้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ของลาวสันติภาพได้สิบเก้า แตกสิบเก้าแตกเป็นยังไง เอฟ ซี ผู้ เขามาเบิง ผู้รอคอย โชคมันกันแน่บ่ มีเลขแตกเลขเข่าสองละเข่าสองลาว มีแตกนำ แล้วก็ละประชาชนลาวค่ะ ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง วิ่งสี่วิ่งหนึ่งเข่าทั้งสี่ทั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อออก หนึ่งเจ็ดกับศูนย์สี่ก็ได้สองเด้ง ลาวเอกตาหลุด ลาวประตูใจหลุดหลุดสองลาวแต่ว่าเขาจ่อลาวหนึ่งเขาสองเด้งลาวหนึ่ง ถ้าตามสุดก็ได้กำไรเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า เอฟ ซี สิได้ตามสุดบ่มันตามแบบใดเล่นเข้ามาแบบใด พิจารณาเอาเด้อ ใส่ทักษะไผมันเนาะ ปู่ก็เป็นสะพานบุญให้สุดๆแล้วพี่น้อง คันเอาบ่ได้ก็คือว่าเป็นน้ำโศกชะตาน้ำดวง ของ เอฟ ซี เด้อ เป็นน้ำดวงมันของดวงนี่มันแข่งกันบ่ได้เนาะ เอาสิทบทวนอันเก่าให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ของวันที่สิบเอ็ดของออกมื้อเช้านี่ ลาวประตูชัยก็จับคู่สามศูนย์จับไว้ สามศูนย์ เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ สามสี่ วิ่งสามศูนย์กลมเด่นสามศูนย์ล่องสามสี่ ลาวประตูชัยเข้าตัวร่องเด้อพี่น้องคันผู้ใดเข้าตัวร่องก็อาจสิได้นำ คือสี่ได้สี่แปดครับบ่มีภูเขามาดอกเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ลาวสันติภาพจับคู่ หกสามหนึ่งเก้า เข้าหนึ่งเก้าตรงๆเลยพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นตัว ตัววิ่งตัวแลน หนึ่งเก้าห้าสามสองเก้า วิ่งหกสาม กลมเด่นหกสามล่องห้าสาม แต่ว่า บ่แม่นตัววิ่งบ่แม่นตัวแลนบ่แม่นตัวลูดพี่น้อง เข้าตรงๆแตกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อแตกตรงๆหนึ่งเก้า ล่างแตกล่าง แล้วกับประชาชนลาวนี่ จับคู่สี่หนึ่งสามสี่ ห้าสี่เจ็ดแปดวิ่งสี่หนึ่ง กลมเด่นสี่หนึ่งเข่าทั้งสองตัวเนาะพี่น้องเนาะทั้งทั้งสี่ทั้งหนึ่ง เข่าสองเด้งนะพี่น้องเด้อ บนออกสิบเจ็ดล่างออกศูนย์สี่ ผ่านเนาะพี่น้องเนาะสองลาวนี่ ลาวเอกตานี่ จับคู่หกเจ็ดหกศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า วิ่ง หกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ด หลุดพี่น้องแต่ว่าศูนย์เขาไล่หลายตัวคู่ศูนย์ผู้เพิ่นไปเอาตัวมาตัวเดียวเป็นตัววิ่งสักก็เลยหลุดไป คันเอาอันมาสามตัวนี่เป็นหนึ่งนี่โอ้เขา เขาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องผิดพลาดยกกระปูเองเนาะ เล่าเอกตานี่เนาะ นัดมาวิ่ง บานนี้อันใดเขาไหลเอาอันนั้นละอันเขาตัวเดียว ว่ามันถือว่าเก่งเขามาปนหมู่ซื่อๆนะพี่น้องเนาะ ตั้งเขามาปนหมู่ซื่อๆ อาพี่น้องผู้ใดเขามาแล้วกะ ส้มต่อได้วันนี้เด้อเบิ่งต่อสายต่อแล้ววันที่สิบสองยามมื้อเช้าพี่น้องมื้ออื่นเช้าก็รวยแล้วเด้อพี่น้องเด้อเขามาส้มมาแซ่ มาเชียร์กัน เขามาส้มกันหลายๆแซ่บอกต่อกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด ไม่ได้ผิดพลาด ของดีๆเด็ดๆลาวประตูใจจับคู่ สามสี่ สามสี่ สามเก้า สามเก้า แปดเก้า แปดเก้า หนึ่งสาม วิ่ง วิ่ง สามสี่ สามสี่ สามสี่วิ่ง สามสี่วิ่ง กลมเด่นสามสี่ ร่องหนึ่งสาม ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ สันติภาพ สันติภาพ ติภาพ จับคู่ หนึ่งเจ็ด หกหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง วิ่ง วิ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดวิ่ง วิ่งหนึ่งกับวิ่งเจ็ด กลมเด่นเน้นหนึ่งเจ็ด ล่องหาสอง ประชาชนลาว ประชาชนลาว ชนลาว ชนลาว ซาชนลาว จับคู่ ศูนย์สาม เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ สองศูนย์ สองศูนย์ แปดสี่ แปดสี่วิ่ง วิ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สามวิ่ง กลมเด่นเน้นศูนย์สาม ล่องสองศูนย์ ลาวเอ็กซ์ตา ลาว เอ็ก เอ็กซ์ตา เอ็กตา จับคู่ แปดเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดห้า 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 เจ็ดสาม เจ็ดสาม หกเจ็ด วิ่ง วิ่ง แปดเจ็ด วิ่งแปดเจ็ด ผมเน้นแปดเจ็ด เน้นแปดเจ็ด ร่องเจ็ดสาม ปู่ขุน บ่เอาลงดอกบ่ไล่บรรลุนจังลง ปู่ขุน เอาพี่น้องมาเด้อบ้านนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมมาเชียร์แล้วก็ มาติดตามแล้วก็ แคปหน้าจอเด้อ ลาวประตูชัยลาวยามมื้อเช้านี่ มีแตกพุ่นเด้พี่น้อง ได้สามรายการพุ่นเด้ มื้อเช้านี่วันที่สิบเอ็ด มีแตกจอตรงๆพุ่นเด้แต่หังว่ามัน ว่ามันตัววิ่งตัวลูด ตัวกลม เป็นเลขจับคู่เป็นเลขตัวเจาะเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ แคปหน้าจอไว้ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดมือ อื่นเช้ามันสิไปโคเลหาอยู่สิบ่เห็น เทื่อสิพ่อเขาเจ้าก็ขายหมดแล้วซื้อบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้เอาซัวๆเลย แคปไว้ปั๊บตื่นขึ้นมาก็ซื้อเลย จับจ่ายเลยได้ค่า กับเขาเลยค่าหมูค่าไก่ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ค่าปลาทูเลยยามมื้อเช้า ลาวประตูชัยมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อตอนเช้า มื้ออื่นเช้า ตีห้าสี่สิบห้าเริ่มสายกันแล้ว ลาวประตูชัยวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก จับคู่มี สามสี่ สามเก้า แปดเก้า หนึ่งสาม วิ่งสามสี่ กลมเน้นกลมเด่นสามสี่ล่องหนึ่งสาม ลาวสันติภาพ หนึ่งเจ็ด หกหนึ่ง ห้าสอง ศูนย์หนึ่งวิ่งหนึ่งเจ็ด กลมเด่นหนึ่งเจ็ดล่องห้าสอง ประชาชนลาว จับคู่ ศูนย์สาม เจ็ดสี่ สองศูนย์ สี่แปด วิ่งศูนย์สาม กลมเด่นศูนย์สามล่องสองศูนย์ ลาวเอ็กต้า จับคู่แปดเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดสามหกเจ็ดวิ่ง แปดเจ็ด กลมเด่นเจ็ดสาม เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอไป เด้อมันจังเห็นมันจังหาง่ายเปิดแล้วก็เห็นโลด บ่แม่นปล่อยไปแล้วสิมาหาทีหลังมันเทียมันข้ามหาบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เวลาสิหมดรายการก่อน ยามซื้อยามจ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนมื้อเช้าโศกโศกมันหมานเด้อตื่นขึ้นมาแล้ว โศกหมัน เด็ก เล่า ประตูไส้เล่า สันติภาพนี่เขาดีสุดนี่สี่สุดนี่เขาดีแตกสุมือมีแตกสุมือเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่ เอฟ ซี สิเอาเป็นบ่เอาเป็นเนาะปู่เฮ็ดสะพานบุญให้สุดๆแล้ว ถึงฟังพุ่นฟังพี่แล้วเด้อ บ่แม่นว่าแล้วแต่ โยมสิเอาบ่เป็นญาติโยมเอาบ่เป็น เอฟ ซี เอาบ่เป็นกะ แล้วแต่บุญวาสนาของผู้ใดเนาะไป บุญหลายก็ได้หลายบุญน้อยก็ได้น้อยเนาะพี่น้องเนาะ โชคชะตาสิ้นชะตาแข่งกันบ่ได้บุญวาสนาบุญญาบารมีแข่งกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่โชคไผโชคมันขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนโชคดีมื้ออื่นเช้า ดวงเฮงๆรวยๆตื่นขึ้นมาแล้วเฮงๆปังๆ พอกันใหม่สุดต่อไปสวัสดี